มาสำรวจความลึกของน้ำทะเลนะครับ พื้นที่ของอำเภอไชยาจำนวน 3 จุดนะครับ ตรงบริเวณแหลมโพ ตำบลพุมเรียงนะครับ มาเก็บระดับความลึกของน้ำอีกทีหนึ่ง นะครับ วันนี้ก็มีการเก็บ ตัวอย่างน้ำนะครับ ว่ามีความขุ่นความใส อยู่ในค่าระดับใดนะครับ เพื่อที่จะนำเข้าไปสู่ห้องแลบ ที่ภาควิชาวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หาดใหญ่นะครับ
วันนี้โครงการอะไรคะ
เป็นโครงการสำรวจ ความลึกความตื้นของท้องทะเล ตามนโยบายของกรมเจ้าท่า นะครับ ซึ่งได้มอบหมายให้คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นผู้ดำเนินการ เก็บข้อมูลตั้งแต่จังหวัด ตราดจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับ ส่วนทีมเราเข้ามาดูแลเฉพาะพื้นที่ของอำเภอ ไชยานะครับณวันนี้นะครับ